คุณผู้ชมครับและหลังจากที่ไทยและซาอุดิอาระเบียนะครับฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตที่ห่างหายกันมามากกว่า สามสิบ ปีนะครับนอกจากด้านการค้าและแรงงานที่จะได้ประโยชน์แล้วนะครับอีกตลาดที่สำคัญก็คือธุรกิจท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและสาธารณสุขนะครับที่คาดว่าตัวเลขนะฮะจากภาคธุรกิจสุขภาพเนี่ยนะครับว่าสามารถที่จะดึงเอาชาวซาอุเนี่ยเข้าไทยไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สองแสน คน สร้างรายได้นับหมื่นล้านบาทต่อปีนะครับติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ประเทศไทยนอกจากจะมีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว ระบบการแพทย์และสาธารณสุข ยังเป็นที่ยอมรับของชาวตะวันออกกลาง ในโอกาสที่ไทยและซาอุดีอาระเบีย กลับมาสานสัมพันธ์ทางการทูตครั้งนี้ นับเป็นข่าวดีที่จะช่วยดึงให้ชาวซาอุมาใช้บริการด้านสุขภาพและเที่ยวไทยมากขึ้น รัฐมนตรีท่องเที่ยวคาดว่าช่วงเดือนมีนาคม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะเดินทางไปทำบันทึกข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวจึงเป็นโอกาสที่จะไปเชิญชวนให้คนซาอุมาใช้บริการด้านระบบสาธารณสุขของไทย
ผมก็จะนำเสนอในกระทรวงให้กระทรวงสาธารณสุขเสนอแพ็กเกจในการที่จะให้ประชาชนชาวซาอุดีอาระเบีย หรือข้าราชการชาวซาอุดีถ้าที่ต้องมาการทำการเช็คร่างกายประจำปีก็ขอเชิญชวนว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีระบบสาธารณสุขไม่เป็นรองใครปัจจุบันนี้เราอยู่ลำดับที่ห้าของโลก
ภาคธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนยอมรับว่าที่ผ่านมาชาวซาอุที่จะเข้ามาท่องเที่ยวและรับบริการด้านสุขภาพที่ไทยจะต้องเดินทางผ่านประเทศที่สามทำให้ยอดการเดินทางเข้าไทยไม่มากนักเพียง สามหมื่น คนเมื่อปี หกสอง เมื่อไทยเปิดความสัมพันธ์ครั้งใหม่เชื่อว่าจะเห็นชาวซาอุมาไทยมากขึ้นซึ่งในอดีตเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อนฟื้นสัมพันธ์ชาวซาอุชื่นชอบและนิยมมารับบริการด้านสุขภาพที่ไทยอยู่แล้ว
การสาธารณสุขของบ้านเราเนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีความทันสมัยเทียบเท่ากับหลายๆประเทศที่เจริญแล้วนะครับแล้วก็ บริการนะครับหรือการต้อนรับแบบไทยๆเนี่ยนะครับผมเชื่อว่านะครับสร้างความอบอุ่นนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับ ประชากรในประเทศเหล่านี้
ปัจจุบันตลาดตะวันออกกลางที่ใช้บริการด้านสุขภาพในโรงพยาบาลไทยสูงอันดับหนึ่งคือประเทศคูเวต รองลงมาคือ ยู เอ อี โอมาน บาเรน และกาตาร์ นิยมมารักษาโรคเบาหวาน แผลที่เท้า ตรวจสุขภาพประจำปี อย่างชาว ยู เอ อี คนนี้บอกว่า พาแม่มารักษาเบาหวานที่ไทย เพราะมั่นใจในระบบสาธารณสุข และถือโอกาสพาครอบครัวไปท่องเที่ยวทางภาคใต้ และช้อปปิ้งด้วย
ان أمي عندها ملف في المستشفى طال عمرك، ورجعنا المستشفى.
อืม
نعم.
เขาบอกว่าเขาเคยได้รับการดูแลที่ดีจากทีมแพทย์และก็พยาบาล รวมไปถึงเขาคุ้นเคยกับสถานที่ที่นี่เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็เลยอยากที่จะพาพาคุณแม่เนี่ยกลับมารักษาที่นี่เหมือนเดิม
ขณะที่ฝั่ง supply side อย่างโรงแรมที่พักบริษัทนำเที่ยวร้านอาหาร ต่างเตรียมความพร้อมทั้งสัญลักษณ์ฮาลาลการใช้ภาษาอาหรับ ซึ่งมีการ train อย่างต่อเนื่อง เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เต็มที่
นี่เขาเป็นผมว่าเป็นมุสลิมอินเตอร์นะครับ ไม่ถือว่าเป็นอะไรที่เคร่งครัดมากมาย แต่ว่าเราเองเราต้องตั้งรับนะครับ ก่อนที่เขาจะมาเราฝั่ง supply side นะครับ เราก็ต้องคุยกับผู้ประกอบการนะครับ ในการตั้งรับ halal tourism เป็นแบบไหน halal hotel อย่างไหนนะครับ เพื่อให้เขาประทับใจกับเรา
ด้านนักวิชาการด้านสุขภาพมหาวิทยาลัยมหิดลให้ข้อมูลว่า ชาวซาอุเป็นกลุ่มตลาดพรีเมียม และพฤติกรรมของกลุ่มสุขภาพคือมาเป็นครอบครัว เจ็ดถึงแปด คน สามอันดับท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่มาใช้บริการคือ สลายไขมันด้วยความเย็นถาวร ลดหรือเพิ่มขนาดหน้าอก และการทำเลเซอร์เพื่อความสวยงาม เมื่อมีการเปิดสายการบินตรง เชื่อว่าน่าจะดึงชาวซาอุมาไทยไม่ต่ำกว่า สองแสน คน
โรงพยาบาลเมืองไทย โรงพยาบาลเอกชน หรือโรงพยาบาลรัฐบาลเองเนี่ยผ่านมาตรฐานเกือบหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน international standard มากนะครับ แล้วตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย advance ขนาดคือคือก้าวล้ำไปถึงขนาดว่าคลินิกหรือโรงพยาบาลขนาดเล็กนะครับ โรงพยาบาลเสริมสวยเนี่ยนะครับ หรือโรงพยาบาลละล้างไตอะไรอย่างเงี้ย คือก็ได้มาตรฐาน international standard นะครับเอ่อนี่คือ นี่คือจุดแข็งของเราคือของเราถูกและดีครับ นะคุ้มค่าดีด้วย เสร็จปุ๊บทำเสร็จมีที่ท่องเที่ยวพักผ่อนอีก ที่ท่องเที่ยวเราก็ราคาไม่แพงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีผลผล ผลตอบรับที่ดีมากครับในตลาดนี้
ธุรกิจสายท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเชื่อว่าการฟื้นสัมพันธ์รอบใหม่ นับเป็นโอกาสดี เพราะว่าซาอุเป็นประเทศใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง มีประชากรสูงถึง สามสิบ กว่าล้านคน และเป็นประเทศที่ชอบออกเดินทางท่องเที่ยวมากที่สุดในชาติอาหรับ น่าจะช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ไทย ไม่ต่ำกว่าปีละหมื่นล้านบาท อรวรรณ เผือกไทยสงฆ์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน